เดี๋ยวดูอุโมงค์ครับ อ้าวอุโมงค์น้ำแห้งนะครับเช้านี้วันที่ยี่สิบเก้ากันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ น้ำแห้งครับ เพื่อนสมาชิกมาได้นะครับ มันไหลไม่ทันหรือมันไม่มีปั๊ม เป็นน้ำโมอุโมงค์ที่จัดว่าสวยของประเทศไทยอันหนึ่งนะครับ หมอกฝน สามศูนย์สี่ครับยังอยู่บนยอดเขากระบินอยู่เลย ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงไอ้กมสิบวังน้ำเขียวเลยครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ตอนนี้ ก็เส้นทางก็จะปลอดภัยหน่อยเพราะว่ามันไม่ใช่เลนสวน ครับ แต่ให้ระวัง หมอกมันจะหนาไปเรื่อยๆครับ อากาศสดชื่น ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศาครับ ใกล้ถึงกม ก็เรียกกมสิบ วังน้ำเขียว เห็นป้ายเลยครับ เขาใหญ่เลี้ยวซ้ายปักนครราชสีมา ครับ ใกล้ถึง อุโมงค์เขาเรียกอุโมงค์เปิด ที่แยกไปเขาแผงมาครับ โอ้โหขาวจั่วเลย ตอนนี้เปิดปิดแอร์นะครับปิดแอร์วิ่งมาเกือบตลอดทางแล้วครับอากาศเย็นดี หมดแล้วครับอุบลครับอุบล พี่น้องครับ แม่น้ำมูลครับ โอ้ยเคยเห็นแม่น้ำมูลครับหลายหลาย น้ำหลายครับน้ำไหล สะพานแม่น้ำมูลใครมาวน ได้ข้ามสะพานแม่น้ำมูลผู้นั้นอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปีครับ โอ้ยเบื้องต้นสำสาด้วยครับโอ้น้ำเยอะเว้ยล้นตลิ่งเลยบ่เนี่ย
อีกสองร้อยเมตร
ดูพี่
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข สอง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 
มาฮอดแล้วครับ โขงเจียม สามคัน แล้วก็มาเจอผลไม้ครับบักแอปเปิลโขงเจียมครับ โฟกัสหน่อยดิ ไปกินบ่ครับบักแอปเปิลครับ อืมแซ่บ ฟอเรนเจอร์ครับ โตต้า ฟอร์จูเนอร์ มาด้าน น้ำตก สร้อยอะไรนะเนี่ย เหรอ สร้อยสวรรค์ เจ้าหน้าที่ไม่อยู่ครับตอนนี้สิบหก สองแปดว่าจะมาแจ้งครับจะเข้าผาโสกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าก่อน ค่อยว่ากัน มาถึงแล้วครับผาโสกครับ เจ็ดจุดสาม กิโลนะครับ สิบหกจุดสามสอง ออกจากระยองตีสามครับมื้อเช้าวันที่ยี่สิบสามกันยายนนะครับ นี่เราจะเข้าไปนอนที่ผาโสกครับเป็นอันซีน ของจังหวัดอุบลครับผม ทางออฟโรดแบบมินิ โอเคครับไอ้ ไปเห็นอย่างมาเห็นให้ โอ้โอเคครับครับ โอ้ มาทางถามทางไปผาโสก ครับตรงอย่างเดียวเนาะ ตรงอย่างเดียว ไปทางทางหลักเนาะ
ไปไปจังสี่มันมันบ่ได้ไปทางพูน
มันมีป้ายตลอดป่ะ
แม่นมันสิไปไปจังสี่ไปทางผีเด้อ
ไปทางซ้าย
แม่นเพราะว่ามันเป็นถนนอยู่ไปทางผีมันก็มีไหมีหน้าเข้าหลาย
ไปทางซ้าย
เออเขาก็ไปนำไอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งรถเขาเที่ยวพ่อ
ครับไปทางซ้าย
เออ
ไปทางซ้ายนี่มันมีป้ายตัวว่าป่ะ
แม่นจะไปหอดแดกหน้ามันก็ที่มีป่าจังซี่แล้วนี่
มีป้าย โอเคโอเคครับขอบคุณหลายๆครับไอ้
ลาไปนอนบ่
ครับไปนอนครับ
ไปโดดบ่อื่นหมู่หลาย
โอ้ครับผม
จะมีห้องน้ำลูก
โอ้โอเคครับขอบคุณหลายๆ
ไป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 
ครับผม ครับทางแยกนี้วัดใจนะครับเราต้องหวกขวานะครับ ห้าจุดสาม กิโลนะครับไปตามป้ายเขาครับ เป็นเขตอุทยานนะครับ ทำอะไรก็ต้องรักษาความสะอาดนะครับตอนนี้ อ่าไปทางไหนครับ นี่นี่ครับนี่นี่
ซ้ายครับซ้าย
navigator
ซ้ายครับไปซ้ายชัวร์
ครับ ในใน ทางขวานี่น่าเล่นนะ
ขวามีแต่ ลาดมีแต่
อ่าซ้ายนะครับโอ้ต้นนี้สวย
มอเตอร์ไซค์กัน
ทาง เป็นมินิ เด็กๆครับ
อืม
รถเก๋งก็มาได้ครับแต่ว่าต้องมีเงินซ่อมช่วงล่างหน่อย ครับ ใช่ไหม
แมน
ลูกพี่
อ่ะ เดี๋ยวนะ ลงไปดูเฮ้ย มันไปทางไหนวะ
มันน่าจะไปได้ทั้งสองทางครับ
เออเว้ย
ผมเข้าใจว่า แกะรอยหน่อยครับ สภาพเส้นทางไปผาโศกครับ โอ้โห น้ำใสเลยครับ สวยเลยครับ ตอนนี้ ห้าโมงตรงเลยครับ พักแคมเปอร์ครับ โอ้ ภาพนี้สวยครับ ออกจากระยองตีสามครับ ตอนนี้ ห้าโมงครับ ยังไม่นอน ประมาณเจ็ดร้อยกิโลกับแปดร้อยโลครับ ผาโศกอุทยานแห่งชาติ ผาแต้ม ใช่ไหมลูกพี่
ใช่ครับผาแต้ม อ่ะ นุ้ย
อะไรพี่ โอ้โหยาดองครับ
แก้เมื่อยแก้เมื่อย
นี่ครับดูนี่ครับ
แก้เมื่อย อันนี้รสชาติปรับปรุงแล้วนะยังหวานยังหวานอยู่
อือหือ ใส่น้ำผึ้ง
เดี๋ยวจะแต่งใหม่
ยาดองใส่น้ำผึ้ง หวานน้ำผึ้งครับ นี่หน้ายังสดอยู่ครับเหลือสักพักจะไม่สด นี่ครับ ทางครับ ห้ากิโลแล้วครับ อาทิตย์ครับ ที่ผาโศกครับ ที่เห็นตุ่มๆนี้ก็คือสะเก็ดจากภูเขาไฟนะครับเป็นสามล้านแปดแสนสองหมื่นปีครับผม ครับไปถึงแล้วครับ ผาโศกครับจะถึงแล้วครับผม เราวิ่งมาเจ็ดร้อยเก้าสิบห้ากิโลครับ น่าจะประมาณแปดร้อยกว่าแล้วเพราะว่ายางมันใหญ่ ครับตอนนี้ก็ห้าโมง ยี่สิบครับจากตีสามครับจากบ้านฉางระยอง โอเคครับเราก็มาถึงแล้วครับสบายดีผาโศกครับ อันซีน จังหวัดอุบลครับผม มาถึงแล้วครับ นั่นคือฝั่งพี่น้องเรานะครับสบลาว ครับนั่นคือเนครับดูเนครับโอ้โห ชิวมากเลยครับเน สวยงามมากครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ โป๊กันไหมครับ <laughs> โอ้ดูครับ อันซีนครับ มาบอกุชี่ ที่ผาโศกครับ ต้องมาลงเล่นน้ำนี่ครับ โอ้เขามีที่กั้นอยู่ครับ โคตรสวยเลย
พี่โจพี่โจถ่ายมุมสูงให้หน่อย
เช้าที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่ผาโศกนะครับ ที่เห็นนั่นคือแม่น้ำโขงนะครับ และฝั่งนู้นก็คือฝั่งสปอ.ลาวนะครับ เพื่อนบ้านเรา อ่างกุชี่ ตรงนู้นนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ น้ำใสสะอาดครับ อากาศเย็น ผาโศกนี้เข้ามา เจ็ดจุดห้า กิโลนะครับ รถธรรมดาเข้ามาได้นะครับ ไม่ต้องโฟร์วินช่วงนี้ ถ้าฝนตกหนักๆไม่แน่ครับ ส่วนเล็กรถรถเก๋งรถเก๋งนะครับ ก็เอามาได้นะครับ แต่ว่าขาออกไปต้องต้องซ่อมหรือต้องขายครับ ผาโศกนี้ ถ้าใครมา เขาให้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่น้ำตก สร้อยสวรรค์นะครับเพื่อขออนุญาตก่อนครับ แต่เมื่อวานนี้ผมไปเจ้าหน้าที่ไม่อยู่แล้วครับประมาณ สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ น.นะครับเลยเข้ามาโดยพลการ เดี๋ยวเช้านี้วันเสาร์อาทิตย์นะครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะเข้ามานะครับถ้ามีค่าใช้จ่ายอะไรเราก็ต้องเสียให้เขา แล้วก็บอกกล่าวเขา ว่าเราได้ไปรายงานตัวแล้วแต่ไม่พบเจ้าหน้าที่ที่น้ำตกสร้อยสวรรค์ ส่วนขยะ ใครมาเอามาแล้วก็พยายาม ไม่ต้องพยายามครับเอาออกไป เท่าที่ท่านเอามานะครับ อย่าได้ทิ้งไว้เป็นภาระของเจ้าหน้าที่เขานะครับ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดครับผมห้องน้ำมีสามห้องครับ มีน้ำตลอดเลยครับห้องน้ำสะอาดครับผม สวยงามมากครับ อากาศดี โอเคครับ เที่ยวก่อนอย่าเพิ่งตายสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน JoeRanger ผีบ้าพาเลาะนะครับ ที่ผาโศกครับผมประเทศสยาม เรา ลานกลางเต็นท์อยู่ข้างบนนะครับ ห่างจากอ่าง อาบน้ำกุชชี่ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ นี่คือวิว ฝั่งนู้นสปป.ลาวนะครับและแม่น้ำโขงบ้านละ ที่กั้นระหว่าง เพื่อนบ้านเราครับ นี่คือทางที่จะไป อ่างกุชชี่นะครับอยู่ตรงโน้นนะครับประมาณสองร้อยเมตร เดินไม่ยากครับแล้วก็จะมีห้องน้ำเราพาไปดูห้องน้ำนะครับก็ทำ สะอาดมาก นี่น่าจะเป็น ลาวาที่มาจากภูเขาไฟไหมครับเนี่ย เป็นหยักๆเนี้ยหรือเกิดจากน้ำฝนครับ น่าจะเป็นหลายร้อยล้านปีนะครับ ธรรมชาติครับผม น่าเที่ยวกันก็รักษาความสะอาดนะครับ แล้วก็ เคารพ ธรรมชาติ และเคารพสังคม ให้กันและกันให้เกียรติกันและกันนะครับอย่าส่งเสียงดัง อย่าทำลาย น้ำใจกันและกัน และ เหนืออื่นใดก็คือรักษาธรรมชาติ ไว้ให้ลูกหลาน กันครับ ห้องน้ำครับ ครับห้องน้ำครับ ห่างจากจุดกลางเต็นท์ก็ประมาณร้อยเมตร ร้อยร้อยห้าสิบเมตรครับ แล้วก็ทางนู้นไปอ่างอาบน้ำนะครับ นะครับ ห้องน้ำสะอาดนะครับมีน้ำตลอด มีสามห้องครับ โอเคเลยแล้วก็มีมีไฟโซลาร์เซลล์นะเมื่อคืนนะครับ โอเคครับ ขยะครับ ฝากด้วยนะครับใครมาก็พยายามเอาไปทิ้งด้วยนะครับ นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ท่านเอามาแล้วท่านก็ควรที่จะเอาเก็บทิ้งนะครับ ตอนนี้เราก็จะช่วยท่านเก็บก่อนนะครับ ก็รักษา ธรรมชาติเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ทำไมไม่เอาใส่กระเป๋ากลับบ้านนะ เป็นลูกฉันนะฉันจะตีมือเลย โอเคครับ
มามา
โอเคครับพ่อครัวหัวป่าครับผมเช้านี้
ครับ
พี่ตึงทำอะไรให้ให้ทานครับ
อ่าออมไข่ปลาครับ
อ่อมไข่ปลา
ไข่เจียวครับ
ไข่อันนี้อะไรนะครับ
ผัดกะเพราครับ
ผัดกะเพราครับอันนี้
เรียบร้อยไปแล้ว
ไข่เจียวครับ ใส่หอมครับแล้วพี่ตึงอย่าลืม
ใส่ใจ
ครับผม ดูลูกค้าที่รอนะครับนี่ครับนี่ก็รอ พี่นี่เขาก็รอนะครับพี่ครับ โอเครอนิดนึงนะครับลูกครับเราพ่อก็ทำให้ครับ
ไข่เจียวเอ่อไข่ปลานะครับ
ครับผม ครับลูกๆครับรอเพียบเลยครับสองตัวครับ เขาก็มารอแต่เช้าแล้วครับ คิดถึงถามเขายังเขาชอบเค็มไหม
เรียบร้อย เอาพอดี
ครับผม โอ้หมอกครับหมอกฝนครับ ผาโศกครับแต่คนมาไม่โศกนะครับ ครับ มนุษย์
ราคาข้าวสารเนี่ยมันยังถือว่าใหม่อยู่นะ
มนุษย์ขี้เหม็นกินอิ่มแล้วก็ต้องให้เพื่อนสมาชิกร่วมโลกนะครับ
ใหม่ใหม่การท่องเที่ยวอยู่
ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้ต้องหุงอีกไหมเนี่ย
โอ้มีเนื้อนะครับเนื้อเกรดเอเลยนะ
นี่
โอ้ยมันก็มันก็
ครับ
โอ้ย
บางเฉียบเลยอ่ะ
อันนี้ให้เพื่อนร่วมโลกครับที่เขารออยู่ครับใส่น้ำปลาหน่อยนึงนะพี่นะเดี๋ยวเขาจะจืด
เออปรุงหน่อยนะ
ครับถ้ามันพูดได้มันด่าเราแล้วล่ะ
เข้มแล้วนะ
ครับผมอืม
เอาไข่หน่อยไหมไข่
เออไข่ไข่สุกไข่
แซ่บ
ครับ
นะ
ระระวังหมาไม่แดกนะ
ครับ
เออ
ไข่หน่อยครับ
โจ
พี่
แม
ระวังหมาไม่
ทำ
่
แดกนะ
ทำให้เขาต้องใส่ใจนะพี่เขาก็เป็นชีวิตชีวิตหนึ่งนะพี่พี่ถึง
อืม เออ
ครับ
เอาแล้วจะกินหมาล่ะ
เห็นไหม
ไม่พี่พี่จะพึ่งจะพึ่ง
เอาเดี๋ยว นี่
ไอเองอ่ะเองอ่ะเองอ่ะ
ทำไม
บอบอบอเจ้ามาชิมมามันโอเคบ่
เออมามามา
แซ่บบอกเข้มบอก
เคบ่
ต้องปรุงเพิ่มไหม
เอาผ่านไหมเอา
อ่าอ่า
เอา
อ่าแยกกันแยกกัน
เอาบดบดบดชิมก่อนนะ บด
<laughs> บดชิมกัน อ่าพี่พี่
รอแล้ว
มันร้อนแล้วเนี่ย
ไอ้ คุณ
รอเสิร์ฟ
อ่ะ
จะไปทำอย่างนั้นไม่ถูก
บดเอาห่างๆกันหน่อยแล้วมันจะกัดกัน
ไม่ใช่คุณไปเทงั้นไม่ถูกคุณต้องเสิร์ฟเขาเป็นจานๆ
อ๋อต้องเสิร์ฟ
เสิร์ฟเออโอ้โห
เออ โอ้
อาจารย์ไหม
มาอันนั้นลบ
เขาก็เป็นมนุษย์โลกเนาะ
อ้าวบดนะเสิร์ฟ
เออเขาก็เป็น
ทำไมไม่เกี่ยวให้มันก่อน
สัตว์โลก โอ้หน่อยแท้ อ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวสิแหมมีเติมได้
เดี๋ยวมีมีมีจานสอง
โอเคครับ เพื่อพี่น้องและคนร่วมโลกของเรานะ ดูดิดูเขาทานดิไอ้เป้งเป้งมึงเอาหน้ามันเนี่ยมันยีแค้น หน้ามันยีแค้นมันยีแค้นนะ ดูมันสวบเอาสวบเอามันหิวเนาะโอ้ลูกเอ้ย ไปรอตั้งแต่อยู่อ่างกุชี่ป่ะ เอา
ทำเป็นต้มยำเลยเนาะ
มาพี่ ครับ <coughs> ทำบุญทำทานนะครับ
พี่ไม่ต้องเหยียบ
เพื่อนร่วมโลกครับผม พี่ถ้าเขาไม่อิ่มพี่ก็ต้องหุงข้าวนะเดี๋ยวผมหุงข้าวให้มันเพิ่ม หุ่นเพียวบาง <laughs> เลย <coughs> ครับมีจานให้เขาลองลองจานให้เขานะครับ ครับ ก้างเกิงเขาออกหมดแล้วครับ
จริงๆพี่น่าจะเอาหม้อให้เขาเลย
เนี่ยครับเพื่อนร่วมโลกครับ
คุ้มกับที่รอคอย นี่ปรุงพิเศษเลยนะนี่
เพียงอย่าลืมหน้ามันเด้อมันนี่แค้น
โอ้มันแลนไปกินน้ำนู้นได้ก็ได้ด้วยครับ
เนี่ย อู้ไข่ปลา เดี๋ยวพี่
วันนี้
มันสวดเอาสวดเอามันมามาแต่แต่แต่ปากทางดิเมื่อวานน่ะ
ไม่มันเจอมันอยู่แถวนี้แหละมันลงมาหาบ้าน แถวป่า
อืม อิ่มได้ไหม อ่ะเอ้ยเอาเอาเอาสู่ได้กินอิ่มอิ่มเด้อสู่ ครับ พี่ตึงหุงข้าวมันอีกไหม
เอาเอา
ยังมีเวลานะพวกเรา
โจคิดว่าข้าวเปล่ากินไหมนี่
กินข้าวเปล่าก็กินครับ
เริ่มเหลือข้าวเปล่าอีกถุงนึงว่ะ
ครับหรือต้มมาม่าให้มันกินดี
หุงให้กินมัดเหมือน
ผาโสกครับอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ยี่สิบเก้า กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับน้ำยังมีตลอด ใส เย็นครับฝั่งนู้นก็คือสปป.ลาวครับพี่น้องเรา มาให้ได้นะครับอย่าเพิ่งตาย อันซีนประเทศสยามเราครับ ขาออกครับ จากผาโสก ก็จะเป็นขั้นอย่างนี้ครับ รถเก๋งมาได้ครับ แต่ว่าต้อง ซ่อมแล้วอาจจะขาย ทิ้งครับ ฟอร์เรนเจอร์ครับ โอ้โห
เดี๋ยวถอยใหม่เดี๋ยวถอยใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวหินหนุนให้แป๊บนึง
เนินนี้ ไอ้หีหนุนครับไอ้หีหนุนไอ้หีหนุนนี่ก่อนครับ
อันนี้หนูไหม
ครับไม่งั้นอ่า
อันนี้หนูไหม
เราจะไปทำลายธรรมชาติครับรถเราไม่เป็นไรครับซ่อมได้แต่ธรรมชาติซ่อมไม่ได้นะครับ นะครับเราต้องติงเรื่องธรรมชาติ
ช่วยเหลือก่อน
ครับอันนี้ใครทำลายหินเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มีวงน้อยไป
ใช่
คิดถึงมากปีออก
เมียน
อ่ะพี่ลง
โอเคครับ
ตรงเลยตรงไปเลย
walking speed walking speed ตรงก่อน
ตรงไปเลยโอเค
ได้ได้ผ่าน
ด้านเรียบร้อย
ไปเลยไปเลย เรียบร้อยนี่คือ
รถเต็มรถเต็มรถเต็มไปสบาย ล็อกโคครับ truck camper เข้าเราครั้งแรกนะครับ ที่ด่านช่องเม็ก เอกสารใช้ สำเนารถหน้าที่มีชื่อเรานะครับสองแผ่นแล้วก็หน้าเสียภาษีสองแผ่น แล้วก็พาสปอร์ตรถ นะครับไม่ต้องถ่ายเอกสาร เอกสารนี่คือสำเนารถ หน้าที่มีชื่อเราสองแผ่นนะครับ แล้วก็หน้าเสียภาษีสองแผ่นแล้วก็บัตรประชาชนสอง สองแผ่นแล้วก็พาสปอร์ตสองแผ่นครับ วันนี้วันที่ สามสิบ กันยา หกหกนะครับ จะเข้าไปสปป.ลาว ใต้ สามคืนครับผม